มีใครยังวิดพื้นจริงๆไม่ได้ครับ ก็ใครที่ยังไม่ปลดล็อกท่าวิดพื้นนะครับ ผมแนะนำครับให้ฝึกท่าวิดพื้นคุกเข่าแบบนี้ไปก่อนครับเนี่ยครับ ก็ฝึกเหมือนกับวิดพื้นหมดทุกอย่างนะครับ แต่ให้เปลี่ยนจากก็คือ เอาก็คือเราปกติเราวิดแบบว่าเอาขาวางกับพื้นครับ ก็ให้เรา เนี่ยครับใช้เข่าลงกับพื้นแทนนะครับเนี่ยครับ ก็หลักการเดียวกันหมดกับวิดพื้นหมดเลยครับเนี่ยครับ คุณจะต้องฝึกท่านี้ให้แน่นก่อนนะครับ พอคุณฝึกท่านี้มาท่าถูกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วก็ให้ทำการก็คือถ่วงน้ำหนักครับ หาอะไรครับกระเป๋าสะพายใส่ขวดน้ำครับมาถ่วงให้มีแรงครับ ไปทีละสเต็ปครับ แล้วคุณก็ไปวิดพื้นท่าจริงครับผมวิดพื้นท่าจริงเสร็จคุณพอเริ่มแข็งแรงคุณก็ถ่วงน้ำหนักก่อนเพื่อที่คุณจะต่อยอดไปท่า dip เลยครับผม ใครยัง dip วิดพื้นไม่ได้ก็ให้ไปฝึกกันนะครับ